คิ้วคือมงกุฎของใบหน้า ถ้าเราไม่มีคิ้วก็คือไม่ได้บ้างมันก็เหมือนกับเราแต่งหน้าไม่เสร็จ นี่คือ ซี เอ Detail Stroking Precision Eyebrow Liner ซิมกดมา สอง สีนะคะ จะมีสีเทาน้ำตาล แล้วก็สีน้ำตาลอ่อน ด้านหนึ่งจะเป็นหัวแปรงแปรงที่ปัดของเขานะทุกคนนุ่มมากเลยอะอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหัวดินสอที่หมุนขึ้นมาได้แบบนี้ อันนี้สีน้ำตาลเทาเขาจะเป็นสีแบบนี้ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนี้ น้ำตาลเทากับน้ำตาลอ่อนก็มีความต่างกันอยู่นะ แต่สีสวยใช่เล่นเลยนะ งั้นวันนี้เนี่ยซิมจะลงเป็นสีน้ำตาลเทาละกัน ซิมก็เป็นคนที่ไม่ได้เขียนคิ้วเก่งอะไรนะทุกคน ดินสอเขาเขียนง่ายมากเลยอะซิมบอกเลยนะว่าใครที่กลัวจะเขียนคิ้วไม่เป็นเขียนได้ง่ายแน่นอน ความหัวเขาเล็กแบบเนี้ยมันทำให้เราแบบวาดเส้นได้ง่ายมากเลย ทีเนี้ยการลงเส้นของเราอะคือมันง่ายมากคือมันไม่เกินไงทุกคน มันทำให้เราแบบปัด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 ไปก็คือได้แล้ว ข้างที่ไม่ได้เขียนกับข้างที่เขียนเห็นไหมต่างไหมต่างมาก แล้วจะบอกว่าเขาติดทนมากกันน้ำแบบสุดดูดูดูโอ้ให้ดูไม่ออกอะแบบนี้คือกันเหงื่อแน่นอน วันไหนเราอยากได้แบบลุคธรรมชาติหน่อย เราก็ปัดสีนี้ แต่ถ้าเกิดวันไหนแบบอยากออกน้ำตาลหน่อยให้มันต่างลงมาอีกสีน้ำตาลอ่อนก็จะมีความอ่อนลงมาอีกอ่ะดูน้ำตาลมากขึ้นไปอีก ไปลองดูนะคะแล้วคือ แท่งเขาทำมาดีมากเลยนะ ใครที่กำลังมองหาดินสอเขียนคิ้วดีๆสักอัน กันน้ำกันเหงื่อทนไม่หลุดกลางวันนะคะ คืออยู่ติดทนทั้งวันแน่นอน ใครที่อยากได้นะคะก็สามารถกดตะกร้าได้เลยซิมเป็นตะกร้าไว้ให้แล้ว กดตะกร้าจากคลิปซิมนะคะ ได้ของแท้แน่นอน ส่งตรงจากบริษัทเลยค่ะ